ทำอะไร ไปเห่าเขาทำไมนี่ผ้าน่ะลื้อมาเล่นน่ะ เห็นไหม ไม่ต้องเห่าเลยข้างนอกหนูจะเห่าทำไม เสียงดังเขา คนเขาเดินมาเฉยๆอ่ะแล้วหนูจะเห่าทำไม ไม่ต้องโมโหเลยเดินหนีนะเดินหนีไปดูสิ มานี่สิ มาเลยมานี่หาแม่ก่อนอย่าให้หนม มานี่ก่อน ฮะไปเห่าเขาทำไมลูก เขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเลยมันโถเอ้ย หนูไปเห่าทำไม นี่เห็นไหมเห็นน่ะรถมาก็เห่า อะไรมาก็เห่าอยู่เฉยๆ อยู่ได้เฉาก๊วยก็นอนอยู่เอานั่นน่ะ เฉาก๊วยก็ไปอยู่นั่นเดี๋ยวทะเลาะกันอีกเดี๋ยวทะเลาะกันอีก ทะเลาะกันอีกเห็นรถไม่ได้รถมาก็เห่าอะไรก็เห่าเห็นไหม เห่ากันใหญ่เลยเขาไม่ได้ทำอะไรให้นะ เนี่ย ยางมานี่เลยมานี่เลยไม่ต้องเห่า เขาเงียบแล้วรถเงียบแล้วรถเงียบแล้วไม่ต้องเห่าเลย นี่ไม่ต้องเห่าเลยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไหนรถใครมา ค่ะ ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆของน้องหมานะคะเห่าข้างนอกค่ะ เห่าข้างนอกนะ นี่นะคะนู่นน่ะเนี่ยไม่ได้ค่ะอย่าอยู่ใกล้กันก็ทะเลาะกันนะคะก็ขอ เห่าใหญ่เลย นี่ นี่เห่าใหญ่เลย นี่มาดูนี่นี่มานี่เลยมานี่เลย มานี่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 อะไรเนี่ยนี่อะไร เนี่ยอะไรกันเนี่ย นี่อะไรเนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร นี่ค่ะ ค่ะก็ นี่ค่ะเนี่ยใส่สร้อยสองวาทนะคะ ต้องแบบนี้เลยเขาดุนะ นี่นะคะ ไม่ต้องเดินวนเวียนเวียนหัวแล้ว ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะเวียนหัวน้องหมานะคะเห่าคนข้างนอกนะคะนี่นะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะจงมีความสุขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตของน้องหมาด้วยนะคะบ๊ายบาย ค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ